ประธาน สภาที่เคารพดิฉันนางบุญรื่น ศรีธเรศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยดิฉันขอหารือท่านประธานเกี่ยวกับปัญหาการพัฒนาถนนท้องถิ่นในเขตพื้นที่ท่านประธานคะ ดิฉันได้รับการร้องขอด้วยวาจาจากนายสุวรรณรวิชัย รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพร้อมเจ้าหน้าที่และสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ขอให้หารือท่านประธานเพื่อติดตามโครงการพัฒนาถนนหนทาง ของกรมปกครองท้องถิ่นซึ่งได้ส่งโครงการ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หกสิบสาม และ หกสิบสี่ ดังนี้ค่ะท่านประธาน โครงการสร้างถนนดินซีเมนต์ปรับคุณภาพด้วยยางธรรมชาติ สายบ้าน นามนหมู่หนึ่ง ถึงบ้านหนองอีกุ้มหมู่เจ็ด โครงการสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายบ้านดอนหันแก่เปะ ถึงสายบ้านคำพลทองหมู่ห้า สายบ้าน ราชสำราญหมู่แปดถึงบ้านโนนเสียว อำเภอร่องคำ และสายบ้านคำพลทองหมู่ห้า ถึงบ้านราชสำราญหมู่แปด สายบ้านหนองอีกุ้มหมู่เจ็ด ถึงถนนเชื่อมหนองนาช้าง ถึงบ้านหนองไผ่หมู่ที่เก้า ดิฉันขอฝากท่านประธาน ผ่านไปยังกรมปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงขอให้ไปดูแลจัดสรรงบประมาณ ให้กับโครงการพัฒนาถนนของตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์โดยด่วนค่ะท่านประธานเพราะว่าเป็นเวลา สามสี่ ปีแล้วค่ะ และดิฉันขอส่ง สำเนารายละเอียดของเอกสารโครงการ ผ่านไปยังท่านประธานด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ